อุ้ยนี่คืออะไร ธาตุอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ตัวที่หนึ่งไม่ต้องเสียเวลากันละ เภสัชวัตถุชนิดนี้ชื่ออะไร 1.2 สรรพคุณอะไร จ๋าว่าหลายๆคนรู้นะจ๋าถาม2ตัวนะ นี่คือตัวง่าย ตัวนี้คือหรดาลกีบทอง ถ้าเกิดจะถามอีกแบบหนึ่ง 2.1 เภสัชวัตถุชนิดนี้อยู่ในธาตุที่สลายตัวง่าย หรือธาตุที่สลายตัวยาก 2.2 สรรพคุณอะไร ถามอย่างนี้ก็ได้ สรุป 2.1 อยู่ในธาตุไหน จะเห็นได้ว่าจ๋าลองถามไป2แบบใช่ไหม ตัวแรกจ๋าจะลองถามว่าชื่ออะไร ซึ่งแน่นอนมันคือหรดาลกลีบทอง แล้วสรรพคุณอะไร แต่ในกรณีแบบที่2จ๋าก็ถามอีกว่า 2.1 เนี่ยอยู่ในธาตุที่สลายตัวง่ายหรือสลายตัวยากใช่ไหม คำตอบก็คือเป็นธาตุที่สลายตัวยาก เมื่อเป็นหรดาลกลีบทองแล้วเป็นสลายตัวยาก ถ้าจ๋าถามอีกว่า 3.1 สมมติว่าเนี่ยเป็นธาตุที่สลายตัวยากหรือสลายตัวง่ายเหมือนกัน คำถามคล้ายกัน พอ 3.2 จะถามว่ามีลักษณะเหมือนธาตุใด จะถามแบบ 3.2 ก็ได้ เพราะในตำรามันเขียนไว้ว่าหรดาลกีบทองเนี่ยเป็นธาตุที่สลายตัวยากนะ เป็นสารชนิดหนึ่งอยู่ใต้ดิน เป็นก้อนคล้ายสารหนูไง มีลักษณะคล้ายสารหนู ถ้าจ๋าใช้ก็คือมีลักษณะคล้ายสารใดจ๋าจะใช้คำผิดนะ ถ้าเขาถามอย่างนี้ก็ได้ เพราะมันมีอยู่ในตำราเขาสามารถถามได้ เขาอาจจะถามได้อีกว่ามีลักษณะสีเป็นยังไง ก็มีสีเหลืองเป็นเงาแล้วก็ไม่เงา เหมือนยังไง อ่ะดูสารหนู อันนี้จ๋าก็เอาภาพมาจากในอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็ตัว ref หรือตัวอ้างอิงอ่ะจ๋าก็จะทำภาพเครดิตของเขาก๊อปมาเลยว่าเป็นเพจไหนเพื่อนๆสามารถตามไปดูต้นทางได้เลย จะเห็นว่ามันก็มีความคล้ายนะ มันเหมือนเป็นแผ่นๆที่จะหลุดออกมา แต่สีอาจจะต่างไง เขาไม่ได้บอกว่าสีเหมือน เขาบอกแค่ก้อนคล้ายสารหนู ใช่ไหม โอเค แต่จ๋าก็คิดว่ามันก็เปอร์เซ็นต์ที่จะออกแบบนี้น้อย เพราะว่าไม่แน่ใจว่าออก ทางทฤษฎีไปหรือยังสำหรับปีนี้นะ อันนี้ตัวที่ต้องรู้ต่อมาก็คือมันสามารถออกภาคปฏิบัติได้ เพราะว่ามันมีส่วนที่เป็นการปฏิบัติ เพราะว่าสรรพคุณมันบอกไว้ว่าใช้ผสมยากวาด แก้เม็ดยอดในปากเด็ก แก้ซางในปากเด็กเห็นไหมใช้ผสมยากวาด อันนี้เป็นช้อยหนึ่งแล้วนะ อีกอันหนึ่งก็คือใช้ผสมยากัดขนหนวดเขาให้ร่วงหลุดไป เขาอาจจะเอา2อันนี้มาถามก็ได้ เพราะมันเป็นภาคปฏิบัติ เราไม่รู้หรอกว่าคนออกข้อสอบจะเอาตัวไหนมาออก อะไรที่มันเกี่ยวกับภาคปฏิบัติจะแนะนำว่าให้อ่านตัวพวกนั้นไป อย่างตัวเนี้ยก็เข้าข่าย เป็นตัวที่รู้กันอยู่ทั่วไป แล้วใช้เป็นไหมล่ะ คำตอบคือใช้ไม่เป็นแป้วเราก็ไม่ได้ข้อนี้แต่ถ้าเราได้ข้อนี้ถ้าเกิดเขาบังเอิญออกข้อนี้เราก็ได้ใช่ไหมเขาไม่บังเอิญหรอกเขาตั้งใจออก แต่เขาจะออกปีนี้หรือเปล่าเราก็ต้องดูไปให้หมดแหละ ต่อไปตัวนี้ตั้งแต่ตัวปกแล้ว มันคือมีความคล้ายอ่ะจ๋าเลยจับมาด้วยกันเพื่อนๆรู้ไหมว่าตัวเนี้ยเขาชื่ออะไร จะถามเหมือนกับข้อที่ผ่านมาเลย 1.1 เภสัชวัตถุชนิดนี้ชื่ออะไร 2 เขามีสรรพคุณอะไร ถามไล่ๆเลยนะเขาอาจจะไปแบ่งซอยเป็นแบบรูปแบบไหนก็ได้ 3 อยู่ใน ธาตุวัตถุหรือไม่ ถ้าอยู่ในธาตุสลายตัวง่ายหรือธาตุสลายตัวยาก เพื่อนก็ตอบ ก่อนจะไป10วิของเราขอถามข้อที่4เลย มีวิธีใช้อย่างไรแตกต่างกันอย่างไรเราควรตอบได้เพราะเขาสามารถจะถามในรูปแบบไหนก็ได้ถ้าเพื่อนตอบคำถามทั้งหมดของจ๋าได้ตรงเนี้ยถ้าเกิดบังเอิญเขาออกข้อสอบอันนี้ขึ้นมาบอกแล้วถ้าเกิดเขาออกรูปนะ หาง่ายเลยนะของเนี้ย โหดร้ายไปไหมเนี่ย10วิสำหรับ4คำถาม เพื่อประหยัดเวลาคลิปเราไง ตอบเลยข้อที่1เดาได้ไหมสีออกคล้ายๆกับหรดาลแต่หรดาลมันจะเหลืองกว่า หรดาลจะมีส่วนที่เงาแต่อันนี้มีส่วนที่ไม่เงา มีความเป็นส้มมีความอมแดง นะใกล้แล้วนะคำว่าแดงเดาซิว่าอะไร เดาได้ไหม ข้อนี้คือเฉลยเลยนะนี่คือมาดหรือกำมะถันแดง คือได้มาจากเพื่อนนะเพื่อนบอกใช่เราก็ใช่ พูดเล่นเราก็เช็คแล้วบางเพจมันอาจจะเขียนคำว่าแดงขนาดนี้แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ต้องแดงขนาดนั้นก็ได้นี่ก็คือมาดหรือกำมะถันแดงอย่าไปตอบมาดแดงนะผิดนะ ส่วนไอ้กำมะถันเหลืองรูปเล็กๆข้างบนเนี่ยสีเหมือนกับหรดาลกีบทองคือสีเหลืองนวลนะ หลังจากรู้ลักษณะแล้วว่าอันไหนคือกำมะถันแดงรู้ชื่อใช่ไหมสิ่งที่จะทำไปก็คืออยู่ในธาตุสลายตัวอะไร มันคือธาตุสลายตัวง่ายถูกไหมเพราะมันคือกำมะถัน และนี้สรรพคุณคืออะไรกับวิธีใช้คืออะไรสีแดงใช้หุงกับน้ำมันใส่แผลเรื้อรังนะ สรรพคุณที่เราจะต้องใช้ให้เป็นมีอยู่2กรณีนอกจากจะให้หุงกับน้ำมันใส่แผลเรื้อรังซึ่งเขาจะถามได้แล้วนะ 1. แก้แผลเปื่อยลามนี่คือสรรพคุณของกำมะถันแดงนะที่ไม่ได้เอี่ยวกับการหุงน้ำมัน 2. บดผงผสมเหล้านอกจากหุงกับน้ำมันแล้วยังใส่กับเหล้าได้ด้วยถ้าเอามาบดผงแล้วผสมกับเหล้าเนี่ยจะทาดับพิษไข้กาฬบางชนิดบางชนิดนั้นก็คือไข้งูสวัดนั่นเอง ก็ง่ายๆแค่นี้เลยสำหรับ2ตัวนี้เผื่อว่าเขาเอามาถามเราก็จะได้ตอบได้ถ้าเป็น ปกติเขาจะขายกันยากอยู่นะสำหรับมาดหรือว่ากำมะถันแดงจำไว้นะมาดหรือกำมะถันแดงไม่ใช่มาดแดงนะ แต่ถ้าออกรูปไม่กี่บาท อะไร ก็เกิดขึ้นได้จริงไหมเพราะฉะนั้นรู้ติดหูไปสักนิดหนึ่งมาดแดง กับหรดาลกีบทองมีความคล้ายน่าจะว่าแค่ไม่มีความเงาเหมือนกันเท่านั้นเองอ๋อก่อนจบนะกำมะถันแดงถ้าจะถามก็ถามที่จุลพิกัดได้เหมือนกัน พวกที่ต่างกันที่สีก็คือกำมะถันทั้งสองได้แก่กำมะถันแดงและกำมะถันเหลือง ส่วนตัวของ ยาสามัญนะมันจะมีของแค่กำมะถันเหลืองซึ่งเดี๋ยวเราส่วนอะไรเราก็รู้อยู่แล้วเนาะกำมะถันเหลืองจ๋าก็เลยไม่ได้ทำ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุวัตถุเดี๋ยวค่อยทำกันอีกทีหนึ่งสักคลิปหนึ่ง คลิปนี้เอาสั้นๆจะได้ไม่งงไปกันมากกว่านี้ บ๊ายบาย